ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทรนด์นี้ต้องรู้นะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจาก ep16 มาเจาะลึกกันค่ะ เป็นเรื่องของดิโอโก้ โชต้าค่ะ นักฟุตบอลที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยฝีเท้าในสนามดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องนอกสนามของเขานี่สิคะ น่าทึ่งมากๆ เขาเป็นเหมือนตัวอย่างเลยของการเปลี่ยนสิ่งที่รักหรือ passion เนี่ยให้กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินจริง ๆ สร้างรายได้แบบมหาศาลเลย
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เข้ากับยุคนี้พอดีนะ ที่แบบหลายคนก็มองหาช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้เสริม
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็อยากเปลี่ยนสิ่งที่ชอบจริง ๆ ให้มันเป็นเงินได้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่าเส้นทางเขาเป็นยังไง เคล็ดลับความสำเร็จทางการเงินของเขาคืออะไร แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานนักเรียนหรือใครก็ได้ที่กำลังหาแรงบันดาลใจหรือวิธีหาเงินในอากาศแบบที่ว่าเนี่ย คือเรื่องราวมันก็น่าสนใจตรงที่เพิ่งมีข่าวอีไปนะ พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีก 2024-25
อือหือ ใช่ครับ ฟอร์มกำลังดีเลย
แต่แล้วก็มีข่าวเศร้าตามมาเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน มันยิ่งทำให้เรื่องราวชีวิตเขาน่าจดจำเข้าไปอีกค่ะ
ครับ น่าเสียดายมาก ๆ ครับ
ค่ะ มาเริ่มแกะเรื่องเขากันเลยดีกว่า ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ โชตาเป็นคนโปรตุเกสอายุ 28 ปี
ครับ เล่นกองหน้าให้ลิเวอร์พูล
ผลงานในสนามก็คือยอดเยี่ยมเลย ลงเล่นไป 182 นัด ยิง 65 ประตู
ไม่ธรรมดาเลยครับ
แถมยังมีส่วนสำคัญช่วยทีมคว้าแชมป์ FA คัพแล้วก็คาราบาวคัพด้วย ก็ถือว่าเป็นคนสำคัญของทีมมาก ๆ คนหนึ่งเลย
ใช่ครับ อันนั้นคือเรื่องในสนาม ซึ่งเป็นฐานสำคัญเลย แต่ถ้ามองในมุมการเงินเนี่ยนะ มุมโอกาสหรือการสร้างมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้แหละครับที่มันว้าวมากๆ คือสัญญาปัจจุบันกับลิเวอร์พูลเนี่ย ค่าเหนื่อยพื้นฐานนะครับ ตกปีละประมาณ 7 ล้านปอนด์
โห 7 ล้านปอนด์
ใช่ครับ คิดเป็นดอลลาร์ก็ราวๆ 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะ นี่ยังไม่รวมโบนัสตามผลงานอะไรต่างๆ อีก
อือหือ
ถ้าคิดแบบรวมๆตลอดสัญญา 5 ปี มูลค่ามันอาจจะพุ่งไปถึง 45 ล้านปอนด์ได้เลยนะ
45 ล้านปอนด์
เยอะมากนะครับเนี่ยครับ ตัวเลขระดับนี้มันก็สะท้อนคุณค่าความสำเร็จในสนามของเขาได้ชัดเจนมาก
แค่ค่าเหนื่อยจากฟุตบอลอย่างเดียวเนี่ยก็คือ มหาศาลจริง ๆ นะคะ สุดยอดแล้ว แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่ใช่ทั้งหมด และตรงเนี้ยแหละที่ทำให้เรื่องของโชต้าน่าทึ่งขึ้นมาอีก แล้วก็เชื่อมกับไอเดียหาเงินในอากาศได้ดีเลย คือนอกเหนือจากสปอนเซอร์ใหญ่ ๆ ที่นักกีฬาดัง ๆ เขามีกันอยู่แล้ว อย่าง Nike หรือ EA Sport อะไรพวกนี้
ค่ะ
โชต้าเขายังมีอีกช่องทางที่สำคัญมาก ๆ เลย คือวงการ e-sports ครับ
e-sport เหรอคะ เล่นเกมเนี่ยนะ
ใช่ครับ เล่นเกมเนี่ยแหละ เขาทำรายได้จากตรงนี้ปีละกว่า 4-6 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ 4-6 ล้านดอลลาร์ต่อปี นี่มันเกือบจะเท่าค่าเหนื่อยเล่นฟุตบอลเลยนะคะ ทำได้ยังไงคะเนี่ย แค่เล่นเกมเก่งอย่างเดียวหรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นคะ
มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆครับ แน่นอนว่า 1 คือเขาต้องเก่งจริง ๆ ในเกมฟีฟ่าระดับโปรเลย ไม่งั้นก็คงแข่งแล้วทำเงินขนาดนี้ไม่ได้หรอก แต่ 2 คือชื่อเสียงจากการเป็นนักฟุตบอลระดับโลกของลิเวอร์พูลเนี่ย มันเป็นเหมือนใบเบิกทางชั้นดีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มันช่วยเปิดประตูดึงดูดสปอนเซอร์ สร้างฐานแฟนคลับในวงการ e-sport ได้ง่ายขึ้นเยอะ มันคือการใช้ประโยชน์จากแบรนด์ของตัวเองอย่างฉลาดมาก ๆ เป็น synergy เลย ระหว่างสองโลกที่เขารัก คือฟุตบอลกับเกม
อืม อืม
นี่แหละครับ ตัวอย่างของการมองเห็นโอกาส แล้วก็สร้างรายได้จากสิ่งที่บางทีคนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือคิดว่าเป็นแค่งานอดิเรกขำๆอะไรแบบนั้น
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่มีรายได้หลายทางนะ แต่มันเหมือนกับเขาได้สร้างระบบนิเวศทางการเงินรอบ ๆ ตัวเองเลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วถ้ามองในแง่มูลค่าตัวนักเตะล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ถ้าดูจากเว็บ Transfer Market นะครับ ที่เขาประเมินมูลค่านักเตะกันเนี่ย มูลค่าของโชต้าเคยพุ่งสูงสุดไปถึง 60 ล้านยูโร
60 ล้านยูโร
ครับ ก็ประมาณ 65 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันก็สะท้อนทั้งความสามารถในสนาม แล้วก็ศักยภาพทางการตลาดโดยรวมของเขาด้วย
พอฟังแบบนี้ทั้งหมดแล้ว เรื่องราวของโชต้านี่ให้บทเรียนที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า อาชีพที่เรารัก หรือแม้แต่งานอดิเรกเนี่ย มันสามารถกลายเป็นแหล่งรายได้หลัก หรือรายได้เสริมก้อนโตได้จริง ๆ นะ ถ้าเรารู้จักพัฒนาตัวเอง มองหาโอกาส แล้วก็สร้างแบรนด์ให้ตัวเองแข็งแกร่ง
ถูกต้องเลยครับ
ไม่ใช่แค่ในสนามแข่ง แต่รวมถึงนอกสนามด้วย
ใช่ครับ และหัวใจสำคัญเลยนะ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นในสนามฟุตบอลหรือในโลก e-sport เนี่ย ผมว่าคือความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้าเลย
อืม จริงค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กคนหนึ่งจากโปรตุเกส ฝันอยากเป็นนักบอลอาชีพ แล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆ จนติดทีมชาติ เล่นให้สโมสรระดับโลกอย่างลิเวอร์พูล และยังไม่หยุดแค่นั้นนะ ยังต่อยอดไปสร้างความสำเร็จในอีกวงการหนึ่งได้อีก คือ e-sport เนี่ย มันต้องอาศัยความมุ่งมั่น การไม่ยอมแพ้ แล้วก็ความเชื่อในศักยภาพตัวเองแบบสุดๆ เลย
ค่ะ
เรื่องแบบนี้แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจชั้นดีเลย โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ หรือใครก็ตามที่กำลังแบบพยายามสร้างเส้นทางของตัวเองอยู่
สรุปก็คือชีวิตของดิโอโก้ โชต้าเป็นภาพสะท้อนของความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างพรสวรรค์ ความทุ่มเทอย่างหนัก แล้วก็วิสัยทัศน์
ครับ วิสัยทัศน์ในการมองหาโอกาสใหม่
โดยเฉพาะการก้าวเข้าสู่วงการ e-sport ที่ทำให้เขาสามารถสร้างมูลค่าให้ตัวเองได้อย่างมหาศาล เป็นมากกว่าแค่นักฟุตบอล แต่เหมือนเป็นแบรนด์ เป็นนักธุรกิจในคนคนเดียวกันเลย
ใช่เลยครับ และถ้าเราจะลองดึงบทเรียนนี้มาปรับใช้กับตัวเองดูบ้างนะ ผมอยากจะชวนคิดแบบนี้ครับ ลองถามตัวเองดูว่า ตอนนี้เรามีความหลงไหล หรือมีความฝันอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
มีทักษะอะไรที่เราทำได้ดีเป็นพิเศษหรือเปล่า คือไม่แน่ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโชต้ารุ่นต่อไปในเมืองไทยก็ได้นะ
โห เป็นไปได้นะคะ
หรืออาจจะกลายเป็นช่องทางหาเงินในอากาศ สร้างรายได้เสริมที่น่าทึ่งในแบบฉบับของเราเองก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ จริงไหม